ก่อนหน้านี้เราใช้อยู่แล้วครับทั้งในยางนะครับแล้วก็ในปาล์มน้ำมันนะครับหรือช่วงทำใบเนี่ยเราก็ใช้ตัวยูโอนิกอยู่แล้วคราวนี้พอช่วงสะสมอาหารเนี่ยเรามาเลือกใช้ตัว เก้าเก้ายี่สิบเก้า นะครับผมก็คือหนึ่งอ่ะมั่นใจอยู่แล้วเราเคยใช้ของยูนิไลฟ์อยู่แล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็ตัว ตัวกลางเนี่ยมันน้อยจริงๆกังวลหลายๆส่วนอาจจะใช้แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวยี่สิบสี่ตัวกลางเนี่ยมันมันมีผลระยะยาวทำให้ดินอ่ะมันเสียแข็งกระด้างได้เราเลยเลี่ยงที่จะใช้ตัวกลางในดินเนี่ยสูงเราเลยเลือกใช้เก้าเก้ายี่สิบเก้าส่วนตัวกลางที่สูงเนี่ยเราเดี๋ยวเราใช้วิธีฉีดทางใบแทนนะครับก็จะลด เกี่ยวกับเรื่องดินเสียได้นะครับผมหลักๆ
ครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมสวนนะครับเป็นสวนของคุณนราโรจน์หรือน้องต้นนะครับ
สวัสดีครับ
อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มาติดตามกันนะครับว่าครั้งที่แล้วเรามาใช้ชุดสะสมในทุเรียนนะครับก็มาดูว่าหลังจากที่ใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้ต้นเล่าให้ พี่ๆฟังหน่อย
ได้ครับต้นนี้ก็สะสมอาหารไปสี่รอบนะครับก็
ครับ
ยูนิฟอร์เคนะครับผมคริสตัล นะครับหลักๆใช้สองตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ตัวซิงค์ครับเพราะก่อนหน้านี้ปีนี้มีฝนด้วยมีหนาวด้วยก็ฉีดตัวซิงค์ไปนะครับแล้วก็ทางดินก็จะเป็นเก้าเก้ายี่สิบเก้านะครับผมเป็นตัวกระสอบเหลืองสะสมไปใส่ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับแต่ก่อนหน้านี้มันมีฝน
อืม ครับ อ่าใช่
มานะครับผมก็ มันมีฟอร์มตาดอกมาแล้วแหละแต่ว่า ก็ยังเป็นดอกออกมาได้นะครับแต่ว่ามีบางต้นเหมือนกันที่มีแขนงออกมาเดี๋ยวก็จะสะสมอาหารเพิ่มไปครับ
อ่า เพราะว่าสภาพบ้านเราคือฝน
แปรปรวนมากฝนเพิ่งหยุด
คือเขาเรียกว่าฝนมากฝนน้อยก็คือจะมีฝนทุกวันนะครับ
ใช่ฝน ใช่มีฝนตลอดครับผม
นะแต่หลังจากที่ใช้ไปแล้วก็พิสูจน์ได้ว่า ประทับใจ
ได้ครับใช่ครับอันนี้ก็คืออันนี้ผ่าฝนมานะ
อ่าครับ ค่ะพาฝนมา
ก็ก็ก็ไม่เป็นแขนงมีบ้างมีบ้างครับผม
อ๋อครับ มันก็จะมีทั้ง ดอกออกมีทั้งแหนงออกบ้างนะครับ
ดอกบ้างแขนงแขนงบ้างใช่ครับเดี๋ยวเราก็ใช้วิธีสะสมสะสมกลับเข้าไปอีกใช่ครับผม
แต่ก็ พอใจ อ่าพอใจนะครับ
ได้ครับผม
อ่า ต้นแล้วสำหรับทุเรียนต้นเนี้ยขนาดทรงพุ่มเนี่ยต้นใช้ปุ๋ยสูตรไหนแล้วก็ขนาดเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่
อันนี้เป็นตัว ยูโอนิกสีเหลืองอะครับเก้าเก้ายี่สิบเก้า
เก้าเก้ายี่สิบเก้าครับ
ต้นประมาณนี้ใช้หนึ่งกิโลแต่ถ้าเล็กกว่านี้ก็ครึ่งกิโลแล้วแต่นะครับผม
ซึ่งซึ่งในช่วงที่เราสะสมอาหาร
ใช่สะสมอาหารใช่ครับผม
ช่วงทำดอกเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณนี้แล้วหลัง
รอบแรกรอบแรกประมาณกิโลหนึ่งพอรอบหลังห่างกันประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ยก็ ประมาณการเอาเนาะต้นหนึ่งประมาณสามกำมือก็ตีประมาณครึ่งโลแต่รอบแรกเยอะหน่อยนะครับ
อ๋อ อ่าลดลง อ่าคือรอบแรกก็จะให้เขาออกดอกก็เต็มที่นิดนึงนะหลังจากนั้นก็ลดปริมาณลงนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับผมแล้วก็ให้ถี่สิบห้าวันสิบห้าวันให้เขาเรื่อย
อ่า อ๋อครับแล้วหลังจากนั้นก็จะได้ อย่างที่เห็นนะ
ๆครับผมใช่ครับ
อันนี้ก็คือปุ๋ยที่มันไปสะสมอาหารด้วยและไปกระตุ้นในการออกดอกด้วย
ใช่ครับ
นะครับก็ฝากไว้ครับสูตร เก้าเก้ายี่สิบเก้านะครับ
ฝั่งนี้ยอดมันมาก่อนไงพี่
อ่า ในพื้นที่ไว้ก่อน
ใช่อันนี้ใบสวยเลยเนี่ยลงลง
ไอ้เนี่ยนะกำลังดี
เนี่ยลงสารสวยเลยเนี่ย
ใช่ เนี่ย
นี่ผมไปสะสมมันเร็วไงใบมันก็เลยแบบไม่ไม่คลี่
อ่า อืม
ใบมันไม่คลี่ด้วยโดน
อืม
พี่อาจจะผมอัดตั้งแต่ บางคนเขารอแทงปลีใช่ไหมผมอัดเลยอัดเลยอัดสะสมรอเลย
ใช่ แต่ตัวนี้ฟื้นไวนะ
ไม่ใช่นี่ฟื้นไว
เนี่ยนี่ฟื้นไวนะ
ต้นนี้ก็ต้องเว้นไหม
เอออันไหนที่เว้นได้เว้น
ต้นนี้ไม่ต้องลงสารไหมครับ
ถามว่าลงได้นะลงได้
ลงได้
ลงได้เราก็เหมือนว่าเลี้ยงไป
อ๋อก็เพราะมันมีกิ่งที่มันออกได้ไงผมมองว่ากิ่งมันมีกิ่งออกได้
แต่ดู ใช่ใช่ เราเราได้เลย
มันมีกิ่งที่ออกได้อยู่
แต่เราเน้นเราไม่ต้องเน้นหนักอะเช่นอย่างอื่นเราเน้นทั่วไอ้นี่เราก็เน้นโฉบๆไป
อ่า สาดสาดเอาเนาะ ใช่
อืม
เนี่ยก่อนหน้านี้โดนไฟท็อปเนี่ย
อ่าอันนี้ฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้วหายแล้วเนี่ย เนี่ยหายแล้ว
อืม
ฝั่งนี้ใบสวย
อืม เลี้ยงแหนง
นี่ก็ลงสารได้นะเนี่ยเพราะว่า
ได้ลงได้หมดแหละ อันนี้อันนี้ไว้ไม่ได้
แต่ลงกับยาแมลงไม่ได้ใช่ไหมอันสารสารเดี่ยวๆดีกว่านะ
กิ่งนี้ไว้ไม่ได้ หมายถึงอะไร สารสารไม่สารรวมกับบำรุงอะได้
อ่าแต่สาร
แต่ถ้าสารเดียวๆก็จะดีมากเพราะว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าลงสารเดี่ยว
เพราะว่าเรื่องเรื่องโมเลกุลเรื่องการอะไรต่าง
ๆแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวยี่สิบเจ็ดเนี่ยค่อยลงยาใหม่เข้ารอบมัน
ๆอ่าฮะ ครับ ต้นพาทีมงานยูไลฟ์พาเยี่ยมชมสวนนะครับ
ได้ครับ ครับผม
วันนี้ก็มียูนิคมามอบให้นะครับอ่า
ได้ครับผมครับ